สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ 2016 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ราชินีถือถ้วย เป็นคิงถือถ้วยนะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Seven of Swords The Magician แล้วก็เป็นไพ่เด็กถือไม้ 2 ไม้ 1 ดาบ The High Priestess 2 ถ้วยนะครับ ไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่6เหรียญอิทธิพลใต้สำรับได้2ดาบเนาะไพ่ของชาวกันย์ลัคนากันย์เนี่ยเสียอยู่แค่ใบเดียวนะครับนอกนั้นถือว่าค่อนข้างดีหรือปานกลางเนาะทีนี้ก็มาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกของชาวกันย์ลัคนากันย์ได้เป็นไพ่ใบนี้เลยคิงถือถ้วยคิงถือถ้วยขึ้นมาเป็นตัวตนเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของการเติมเต็มสิ่งต่างๆประสบความสำเร็จดีแต่อาจจะมีความรู้สึกแบบโดดเดี่ยวนะครับมีความรู้สึกเซนซิทีฟนิดนึงในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่อยากจะมีใครมาดูแลมาคอยช่วยเหลือมาคอยแบ่งเบาคอย support คอยเป็นกำลังใจให้กับชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์นะครับก็เป็นคิงถือถ้วยก็หมายถึงแบบเหมือนอารมณ์เหงาๆอารมณ์ที่อยากจะมีใครมาช่วยเหลือมาแบบ take care ดูแลหน่อยนะครับหรือมาเสริมสร้างในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกแล้วมันจะทำให้มีความสุขและ happy มากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยคิงถือถ้วยปรากฏแปลว่าอารมณ์ความรู้สึกของคุณอาจจะมีความรู้สึกอยากจะมีใครสักคนมาคอยช่วยเหลือมาคอยเข้าใจมาคอยดูแลกับตัวคุณนั่นแปลว่าตัวคุณเองต้องรู้จักที่จะเปิดใจยอมรับมองโลกในแง่ดีมากขึ้นเพื่อเราจะได้มีความสุขความสมหวังมากขึ้นถือว่ายังเป็นไพ่ที่ดีนะครับเป็นไพ่ที่ถ้าเราถูกเติมเต็มความรู้สึกได้คุณจะสามารถมีภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกนั้นฟูมากๆนะครับแบบนี้เป็นต้นไพ่เนี่ยขึ้นมาเป็น ราชาถือถ้วยและยังมีราชินีถือถ้วยมาด้วย ราชินีถือถ้วยเนี่ยแปลว่าตัวคุณเองจะได้รับความสุขความหวังที่ดีเพราะตัวตนของคุณได้ราชาแปลว่าต้องการใครมาดูแล support ช่วยเหลือสนับสนุนหรืออาจจะไม่ได้ support ก็ได้เป็นการ มา take care ดูแลเราเนี่ยนั่นแหละนะครับและมีไพ่ราชินีถือถ้วยมาและราชินีถือถ้วยเป็นคนที่เติมเต็มราชาถือถ้วยด้วยได้ด้วยแปลว่าในลักษณะของความรู้สึกในเรื่องของบรรยากาศสิ่งต่างๆมันมีโอกาสในทิศทางที่ดีนี่คือการเงินการงานโชคลาภใช่ไหมครับจริงๆถ้าความรักถือว่าสมหวังเลยแหละแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะครับการลงทุนหรือหุ้นส่วนก็มีโอกาสที่เราจะได้พันธมิตรที่ดีนะครับทั้งเพศชายเพศหญิงมาตอบโจทย์กับสิ่งที่เราต้องการในสิ่งที่เราปรารถนาเลยเราจะมีเพื่อนคู่คิดคู่การกระทำมีโอกาสมีหุ้นส่วนนะครับกับในเรื่องของการคิดการกระทำไปในทิศทางที่ดีนะมีไพ่2ถ้วยเกิดขึ้นบางคนชาวกันลัคนากันนะครับการลงทุนร่วมกับบุคคลอื่นเนี่ยมีโอกาสที่ยังจะประสบความสำเร็จได้ดีเพราะดาวพฤหัสบดีนะครับดาวแห่ง เพศตรงข้ามหรือว่าในเรื่องของหุ้นส่วนต่างๆโคจรเป็นเกษตรบดีนะครับแล้วก็เป็นอุดมเกณฑ์ด้วยแปลว่าชาวกันลัคนากันกำลังจะมีโอกาสของการเริ่มต้นของการลงทุนการร่วมหุ้นต่างๆประสบความสำเร็จดีมีกัลยาณมิตรมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนเป็นต่างเพศถ้าคุณเป็นเพศชายคุณก็จะมีเพศหญิงมาคอยสนับสนุนส่งเสริมคุณถ้าคุณเป็นเพศหญิงคุณก็จะได้เพศชายนะครับมาสนับสนุนส่งเสริมคุณได้ทั้งสองเพศจริงๆได้ทั้งเพศทางเลือกด้วยนะครับเพราะเพศทางเลือกมันก็จะแยกออกเป็นชายเป็นหญิงอีกต่างหากใช่ไหมมันก็จะได้เหมือนกันนั่นแหละเอาง่ายๆคือคุณจะได้เพศตรงข้ามที่คอยสนับสนุนส่งเสริมที่ดีทำให้เรามีความรู้สึกในสิ่งที่ดีมีความมั่นใจนะครับแล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนแก้ไขปัญหาช่วยเรามีพันธมิตรที่ดีทำให้ผลประกอบการการค้าการลงทุนต่างๆประสบความสำเร็จดีเยี่ยมปิดจ็อบดีลงานกับบุคคลอื่นได้ดีมากขึ้นเพราะว่า2ถ้วยมันคือพันธมิตรใช่ไหมครับแปลว่าเราก็จะมีพันธมิตรมีหุ้นส่วนที่ดีมีลูกค้าอะไรแบบนี้คอยสนับสนุนคอยส่งเสริมที่ดีเพราะว่าไพ่เนี่ยเห็นไหมครับ3ใบนี้เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างดีในลักษณะของ relationship นะครับแล้วก็การช่วยเหลือการสนับสนุนการ ให้ สิ่งที่ดีตอบแทนต่อกันและกันที่ดีอะครับประมาณนั้นมันหมายถึงแบบผู้ชายกำลังเทน้ำให้กับผู้หญิงเห็นไหมครับมันแปลว่ามีการเกื้อกูลกันและกันเป็นการเสียสละซึ่งกันและกันการช่วยเหลือกันและกันที่ดีมากๆเลยสำหรับชาวกันเนาะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับสำหรับในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ บางคนอาจจะได้ลักษณะของการช่วยเหลือสนับสนุนแบบเบื้องหน้าแต่บางคนอาจจะได้ลักษณะของการช่วยเหลือแบบเบื้องหลังก็ได้ The High Priestess เกิดขึ้น The High Priestess เนี่ย ผู้หญิงเนี่ยมักจะได้รับการสนับสนุนเบื้องหลังนะครับส่วนใครเป็นผู้ชายก็จะได้ผู้หญิงที่มา back up ข้างหลังช่วยแบบนี้เป็นต้นนะครับเป็นผู้หญิงที่มีความฉลาดมีความรู้สึกในเรื่องของจิตสัมผัสลางสังหรณ์ที่ดีคอยสนับสนุนคอยส่งเสริมที่ดีนะครับ The High Priestess เนี่ยถ้าขึ้นในสำหรับในเรื่องของการเงินและการงานนะครับมันหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าขึ้นในความรักจะเสียนะครับนิดนึงตามจริงมันก็แบ่งชายแบ่งหญิงอีกนะครับสำหรับความรักอันนี้ไม่พูดถึงเนาะแต่ว่าแค่ยกตัวอย่างให้ฟังแต่ว่าในเรื่องของ part ตรงการเงินกับการงานถือว่าสนับสนุนส่งเสริมที่ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันทำให้การเงินแล้วก็ในเรื่องของการค้าการทำงานต่างๆนั้นประสบความสำเร็จเพราะมีคนคอย back up กับตัวคุณอยู่นะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะก็ถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มเป็นทิศทางที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวก็ขอให้ชาวกันย์และก็ลัคนากันย์พยายามเปิดรับในมุมมองในสิ่งที่ดีแล้วคุณจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีตามมาภายหลังนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของภาวะการงานภาวะการงานของชาวกันย์ลัคนากันย์ขึ้นไพ่เด็กถือไม้นะครับแล้วก็ Two of Wands แปลว่าเด็กถือไม้ก่อนเด็กถือไม้เนี่ยแปลว่าการงานของคุณเนี่ยอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปมีการศึกษามีการเพิ่มเติมนะครับนิดนึงในเรื่องของการงานบางทีการงานเนี่ยเราอาจจะมีศักยภาพในระดับหนึ่งแล้วแหละแต่ถ้าเราพยายามเพิ่มพูนความรู้หรือพยายามมีกลยุทธ์ในการทำงานหรือการวางแผนงานต่างๆก็มีโอกาสของการเติบโตการพัฒนาไปข้างหน้าที่ดีหรือบางทีชาวกันย์ลัคนากันย์อาจจะมีความรู้สึกในเรื่องของการงานอาจจะต้องแบบมีการศึกษาเพิ่มเติมก็อาจจะมีโอกาสของความสำเร็จที่ดีขึ้นนะครับใครที่กำลังอดทนรอคอยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยหรือการติดต่อการสื่อสารกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะประสบความสำเร็จดีในเรื่องของภาวะการงานนะครับการงานของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ดีในลักษณะของออนไลน์แล้วก็ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จที่ดีมากขึ้นเนาะดังนั้นเนี่ยชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์พยายามสมดุล balance ในเรื่องของการงานแล้วคุณจะได้การเติบโตการพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไปในช่วงของประมาณต้นเดือนถึงกลางเดือนกุมภาอาจจะยังมีการงานที่ไม่ได้หวือหวานะครับแต่มันจะเป็นลักษณะของการทำงานแบบได้แบบเรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้แบบสม่ำเสมอมากกว่าแต่มันจะมีการพัฒนาแบบเติบโตแบบเล็กๆน้อยๆแต่ได้การพัฒนาแบบเรื่อยๆนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของใครที่กำลังมีปัญหามีอุปสรรคในเรื่องของการงานนิดนึงบ้าง ใครกำลังมีปัญหามีอุปสรรคในเรื่องของการงานคุณอาจจะต้องใช้กลยุทธ์นิดนึงกับการวางแผนการวางระบบระเบียบกับในเรื่องของการงานเนาะเพราะว่าไพ่ใบนี้คือ Seven of Swords เกิดขึ้นและมีไพ่2ดาบ นะครับบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเพื่อนร่วมงานบ้างในสำหรับบางคน บางคนก็ไว้ใจได้นะครับเพราะว่ามีไพ่2ถ้วยแปลว่าพันธมิตรเนาะแต่บางคนก็ไว้ใจไม่ได้นะครับเพราะว่ามี7ดาบ 7 ดาบมันมี 2 กรณี ถ้าเป็นตัวคุณเองแปลว่าคุณจะมีแผนการ มีในเรื่องของการวางกลยุทธ์กับในเรื่องของการทำงานที่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่มีเพื่อนร่วมงานที่ไม่ค่อยโอเคเนี่ย7ดาบก็แปลว่าคุณอาจจะถูกเร่งงานถูกดิสเครดิตได้ เราอาจจะมีความรู้สึกที่แบบ เขาเรียกว่าไงครับ เหมือนไม่ค่อยมั่นใจตัวเองอะ่ะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะมีคนขัดแข้งขัดขาบ้างในบางครั้ง แต่ไม่เป็นไรนะครับ มันไม่ได้เป็นผลลัพธ์ ในเชิงเสียแบบ 100% แล้วก็ไม่ได้แย่ไปซะทั้งหมดเนาะ มันก็แค่แบบเราก็แค่ต้องระมัดระวัง แล้วก็พยายามสอดส่องดูแลด้วยว่าใครเป็นมิตร ใครเป็นศัตรูนะครับ อะไรแบบนี้ก็อย่าเชื่อคนง่ายแล้วกัน พยายามดูไปก่อนว่าใครที่หวังดีกับเราจริงๆ หรือใครที่ไม่ได้ดีกับเรา เราก็ต้องพยายามดูตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ในท้ายที่สุดเราก็อาจจะมีชัยชนะเหนือศัตรูได้จากไพ่1ดาบ1ดาบแปลว่าชัยชนะความสำเร็จนะครับ หรือในเรื่องของการฟันฝ่าอุปสรรคและปัญหา และสามารถที่จะมีการหลุดพ้นจากปัญหาได้ดีมากๆเลย ถ้าเรารู้จักที่จะระแวดระวังตัวเอง The High Priestess เนี่ยคือเราก็ต้องใช้เซนส์ใช้ลางสังหรณ์ของตัวเราเองบ้างในการดูนะครับว่าใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรู ชาวกันย์ลัคนากันย์มองออกแน่นอน เพราะว่ามีดาวประจำตัวคือดาวพุธชาวกันย์ลัคนากันย์เนี่ยจับผิดคนเก่งที่สุดใน 12 ราศี คำว่าจับผิดไม่ได้แปลว่าหาเรื่อง แต่แปลว่า มีจิตวิทยากับการมองคนนะครับ ประมาณนี้จะค่อนข้างรู้และดูคนอื่นได้ละเอียดรอบคอบดี ถ้าเราไม่ละเลยนะ พื้นฐานของดวงแต่ละคนไม่เหมือนกัน มันอยู่ที่ว่าตัวเราเองเนี่ยมีจิตวิทยาในดวงชะตาเนี่ยดีหรือร้ายแค่ไหน เอาง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดทาง horasat ไทยก็จะดูดาวพุธดาวพุธคือดาวประจำตัวของชาวกันย์ลัคนากันย์มันหมายถึงไหวพริบปฏิภาณยังหมายถึงเซนส์ลางสังหรณ์แบบอ่อนๆด้วยนะครับเนี่ยถ้าเราพยายามแบบสังเกตหรือดูพฤติกรรมเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้เราอะยังสามารถที่จะมองคนออกได้ว่าใครคือมิตรใครเป็นศัตรูแบบนี้เป็นต้น เราก็จะสามารถเคลียร์ปัญหาเคลียร์อุปสรรคได้จากไพ่1ดาบ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีจากไพ่ The Magician The Magician เนี่ยคือการ รู้เขารู้เราเนาะแปลว่าเราก็สามารถต้านรับกับปัญหาได้ เพราะ The Magician หมายถึงคนที่มีอาวุธครบมือนะครับ เป็นดาวพุธนี่แหละ ดาว Magician คือดาวพุธ ก็คือดาวประจำตัวของชาวกันย์นั่นเอง ถ้าเรามีสติกับการรู้ตื่นกับการมองคน อย่าเชื่อคนง่ายนะครับ บางคนก็ยุแยงให้เราแตกกัน บางคนเขาก็เหมือนกับปากหวานก้นเปรี้ยวอะไรแบบนี้ เราต้องดูกันเป็นระยะยาว มีอะไรที่มันแบบสุ่มเสี่ยงก็อย่าเพิ่งไป บอกคนอื่นให้รับรู้เนาะพยายามเก็บความลับนิดนึงในช่วงนี้เพราะบางทีแล้วอาจจะมีคนมาขุดคุยหรือคนมาแบบ ต้องการล้วงความลับจากเราอะไรแบบนี้เป็นต้นจากไพ่7ดาบนั่นเองแต่ก็อย่าระแวงจนเกินไปเนาะพยายามแค่สอดส่องดูแลนิดนึงเพราะบางคนก็ยังช่วยเหลือดีอยู่นะครับก็พยายามไปดูเอาเองว่าใครคือมิตรใครเป็นศัตรูแบบนี้เป็นต้น ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างไพ่การเงินขึ้นมาเพียงไพ่ใบเดียวก็คือไพ่6เหรียญ6เหรียญเนี่ยเป็นภาวะของการเงินที่ค่อนข้างอยู่ตัวในระดับหนึ่งนะครับไม่ได้หวือหวาแต่ก็ไม่ได้ขัดสนนะครับถือว่าการเงินยังโอเคไปได้ดีรับซ้ายจ่ายขวาได้ประสบความสำเร็จนะครับจริงๆใน Rider Waite นะครับจะเป็นรูป ผู้ชายที่จับตาชั่งถูกไหมนั่นแหละแปลว่ามันหมายถึงสมดุล balance ในเรื่องของรายรับรายจ่ายนิดนึงรายจ่ายจะเยอะหน่อยแต่ก็ยังถือว่ายังประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินที่ยังพอไปได้นะครับอาจจะต้องประคับประคองไปนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันต่อว่าการเงินของชาวกันในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาจะเป็นอย่างไรกันต่อนะครับขอโชคลาภของชาวกันลัคนากันในเรื่องของโชคลาภการเงินเพิ่มเติมด้วยนะครับ ไพ่ที่ได้คือไพ่2ถ้วยอีกแล้ว แล้วก็เป็นไพ่ The Chariot นะครับไพ่สุดท้ายคือไพ่ Ten of Wands การงานอาจจะเหนื่อยหนักนิดนึงแบกภาระหน่อยนะครับแต่ก็จะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนไพ่2ถ้วยมาถึง2ใบแปลว่าชาวกันลัคนากันมีเสน่ห์เมตตาค่อนข้างสูงมากๆได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากบุคคลอื่นมากมายนะครับคุณอาจจะมีงานที่เหนื่อยนิดนึงนะครับก็คือไพ่10ไม้บางคนอาจจะต้องการสร้างเนื้อสร้างตัวมีการงานที่เหนื่อย การงานที่หนักหน่อยแต่ก็มีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนกับตัวคุณนะครับไปทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือดีนะครับทำให้ชาวกันอาจจะแบ่งเบาภาระในเรื่องของการงานได้ดีนะครับ10ไม้ไม่ได้เป็นไพ่เสียแต่เป็นไพ่ที่เหนื่อยก่อนแต่มีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีงานอาจจะชุกงานอาจจะชุมมีโชคมีลาภกับในเรื่องการงานโดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนก็จะมีพันธมิตรคอยช่วยเหลือคอยดิวลูกค้าคอยช่วยเหลือกับตัวคุณมากขึ้นนะครับแล้วก็มีโชคมีลาภกับการเดินทางไกลหรือการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแบบนี้ก็ยังมีโชคมีลาภด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีสิ่งที่ดีเข้ามาหรือบางคนอาจจะมีโชคลาภในเรื่องของการงานเพราะว่าลูกค้าอาจจะเข้ารัวๆนะครับการงานอาจจะแบบค่อนข้างแบบเหนื่อยนิดนึงแต่ก็หรือทำ OT ก็จะมี รายได้ตรงเนี้ยเพิ่มเติมมากขึ้นแบบนี้นะครับหรือมีลูกค้าเยอะแบบนี้เป็นต้นเนาะ ก็อาจจะมีงานที่ต้องสะสางต้องทำงานเยอะนิดนึงแต่ว่ารายได้ก็อยู่ในขั้นที่แบบน่าพอเขาเรียกว่าอะไรนะปานกลางเนาะเพราะว่าไพ่ 6เหรียญ6เหรียญ7เหรียญ8เหรียญเนี่ยจะอยู่ในภาวะของการเงินที่อยู่ตัวในระดับหนึ่งก็คือพอใช้พอกินถึงไม่จะไม่หวือหวานะครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูครึ่งหลังกันต่ออีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ